สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการถอดถังเครื่องซักผ้าอัตโนมัติชนิดฝาบนนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ผมใช้มาแล้วประมาณ 5-6 ปีได้ละ ไม่เคยถอดล้างสักทีนะครับ เรามาดูวิธีการถอด ล้างเลยนะครับ ลำดับที่1นะครับ เรามาสำรวจบริเวณหลังเครื่องซักผ้านะครับ จะมีน็อต ยึดตัวฝาครอบอยู่ ทำการขันน็อตออกทั้งสองตัวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน็อต หัวแฉกธรรมดาเนี่ยนะครับ พอขันน็อตออกทั้งสองตัวเสร็จแล้วนะครับ ก็ค่อยๆแงะตัวฝาครอบบนออกนะครับ ใช้มือแงะได้เลยครับ พอเราแงะ ออกมานะครับ ตัวนี้ มันจะติดสายไฟนะครับ ดังนั้นเราจะเปิดออกมาจากทางด้านหลังและหาอะไรรองไว้นะครับ ไม่สามารถยกออกได้นะครับ ต้องระวังนิดนึง นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาทำการถอดจานหมุน โดยใช้ไขควงแบนนะครับ แงะพลาสติกที่ครอบปิดตัวน็อตไว้ จะมีน็อตซ่อนอยู่ด้านในครับ จากนั้นใช้ไขควง ขันน็อตตัวนั้นออกนะครับ ส่วนใหญ่จะมีอยู่ตัวเดียวครับ จะแน่นพอสมควรครับ ถ้าใครไม่เคย ถอดออกมาก่อน พอขันน็อตออกมาแล้วนะครับ เราก็สามารถถอดจานหมุนตัวนี้ออกมาได้เลย จะขันยากนิดนึงนะครับ ครับ เมื่อคลายน็อตเสร็จแล้วครับ ก็ยกจาน ดึงออกมาได้เลยครับ พอยกจานออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น น็อตยึดตัวถังนะครับ ซึ่งเครื่องซักผ้าแต่ละรุ่นแต่ละชนิด น็อตตัวนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แตกต่างกัน ตามรุ่นตามยี่ห้อไปนะครับ อย่างของผมตัวนี้ครับจะเป็น น็อต เบอร์10นะครับ สามารถใช้ประแจเบอร์10ทั่วไปหมุนออกได้เลยครับ ก็พอคลายน็อตทั้ง4ตัวออกมา เราก็สามารถยกตัวถังสแตนเลส เครื่องซักผ้าออกมาได้แล้วครับ สังเกตความสกปรกนะครับ5 ปีที่สะสมมาครับ ครับดูครับ คราบ เกาะ อยู่ด้านในเต็มเลยนะครับ ในตัวถังที่เราซัก เห็นสะอาดสะอาดนะครับดูด้านหลังครับ ครับเมื่อถอดออกมาแล้วครับก็ทำการ ขัดล้างให้เรียบร้อยครับ นี่ครับสภาพ5 ปี แล้วก็ทำการถอดประกอบ ตัวพลาสติกที่อยู่ในถังออกนะครับ จะมีคราบที่ซ่อนอยู่ในซอกในหลืบครับ ทำการขัดล้างให้เรียบร้อยนี่ครับ ขัดล้างเรียบร้อย สภาพ ใหม่น่าใช้ แตกต่างกันเลยครับ ถอดง่ายกว่าล้างครับ คราวหลังใช้เมียขัดเอาครับ เรามีหน้าที่ถอดอย่างเดียว ถอดเสร็จแล้วนะครับก็ประกอบกลับคืนเหมือนเดิมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ